ข้างหลังสวยมากเลยแต่ว่า สุดท้ายต้องลุยน้ำอีก ตอนนี้เวลาตี 4นะคะ เดี๋ยวเราก็จะออกจากที่พักกันแล้วนะ จริงๆเราก็สตาร์ตตอน6โมงนะคะ แต่ว่าที่พักเราอยู่ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงเดินทางนะคะ ก็เลยว่าไปถึงก่อนแล้วกันเนาะ ของหนักมากเลย เดี๋ยวเราเจอกันที่หน้างานนะคะ
ผ่านยัง โอเคครับ อุปกรณ์ให้พร้อมเลยนะครับ อีกกี่นาที อีก 45 นาทีปล่อยตัวแล้ว
ตอนนี้เราก็มาเช็คอินกันก่อนนะคะ
พี่อยู่ในหาดแล้วพี่ มาลุยลุยลุยลนไฟ
เช็คอินเสร็จแล้วเดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อน
รอบนี้ครูกวางก็ไม่วิ่งนะคะ
ส่งอย่างเดียวครับ
เอาเหรอ
support อย่างเดียว ส่งอย่างเดียว
บอมแล้วนะครับ
Warm warm warm
แรงดีมาก
แรงดีแรงดี
แรงต้น
warm warm warm
แรงต้นดีมาก มีอะไรจะ present อ่ะ นี่นะคะ
อ๋อ
โรโบคอป
Robocop Robocop อันนี้ขนาด30เท่าไหร่นะ37นะคะ
อ่ะ
มี2หน้า ถ้า 100นี่จะ
อ่า
เต็มแขน
เต็มแขน <laughs> นี่นะคะ เวลาเราอยากจะดูก็ นี่
ไม่ใช่ you don't อ่านออก
อันนี้นะคะก็จะบอกระยะทางขึ้นลงเกณฑ์เท่าไหร่
เออ
นั่นนี่เป็นการวางแผนนะคะ
อ่าฮะ
อันนี้ก็จะเป็นระบบ
เออ
manual
And you
<laughs> Next year digital is coming <laughs>
coming soon.
เหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมง
เหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมงนะคะ
นะฮะยังเป็นทิศทางที่แล้วณตรงนี้นะครับก็อาจจะสร้างความที่อาจจะไม่สบายใจกับพวกเรานะครับ
บรรยากาศครับ
แต่ว่า นะครับ
ถนนเขาบอกว่าขึ้นอย่างนี้
เหลืออีก 8 นาที
อย่างนี้นะคะ ลงก็อย่างนี้ <laughs> เดี๋ยวมาดูกัน
ก็พยายาม
นี่ รอบนี้ก็มากับ buddy นะคะ พร้อมไหม You ready?
วันนี้ก็คือ
เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะ finish หรือเปล่า เจอกัน
โชคดีทุกคนครับโชคดีครับ เอาปรบมือตัวเองหน่อยครับปรบมือตัวเองหน่อย โอ้โหสุดยอดเลยนะฮะ บอกแล้วว่าเทรลนี่โหด โหดกว่าป๋า
บ๊ายบาย Yeah. Good price. ตอนนี้ก็เริ่มสว่างแล้วนะคะ ขึ้นเนิน นั่น เหมือนเราจะขึ้นไป ฝนปล่อยๆมาแล้วอะ CP แรกนะคะ ก็เติมน้ำ โอเค หลังจากนี้เราก็จะขึ้นอย่างเดียวนะคะ เกณฑ์ก็ประมาณ700นะคะ ก็เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย บนโน้นเลยนะคะตอนนี้ Up again อันนี้แหละ มีหมอกด้วยนะคะ ขึ้นแบบ ขึ้นจริงๆอ่ะ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบ8โลละ ข้างบนมีหมอก ฝนปรอยๆ อากาศเย็นสบายนะคะ แต่ข้างในร้อนมาก
บอกว่า ข้างนอกเย็นแต่ใจมันร้อน
วัยรุ่นใจร้อน บนโน้น ประมาณ 70-80 องศา Lean forward Oh my god หมอกหนามาก เฮ้ย almost ตรงนู้น ตอนนี้ก็กำลังจะถึงยอดแล้วนะคะ อากาศเย็นอะฝนปล่อยๆนะ ดูเหมือนว่าจะเป็นแบบนี้ทั้งวันอะ เหมือนจะขึ้นอีกรอบ น่าจะขึ้นไปจนถึง10โลอะค่ะ แล้วก็ดาวอีกฮิล ยาวๆ ถึงยอดไปแล้ว1 2 3 ข้างหลังสวยมากเลยแต่ว่าหมอกแน่นมากอะ มองไม่เห็นอะไรเลย ตอนนี้ ฝนตกลมแรงมากหนาวแล้ว ฝนหนักมากหนาว เฮ้ย มันคือพายุ ฮะ
ใช่ใครอ่ะ
ฮะ
ใครอยู่อ่ะ
So cold. It's me.
ลมมันแรงฝนก็ตก หมอกมันหนาแต่ใจมันร้อน
Oh. Careful. Slip. เห็นไหม Can I go first? Can I take video one time? Okay. How you feeling, Bob?
โอเค ฝนมันตก หมอกมันหนาใจมันร้อน
ใจร้อนมาก คือแบบสองฝั่งไม่เป็นไรเขาหมดเลยนะคะ เมื่อกี้เหมือนคนแบบสาดน้ำที่แช่น้ำแข็งมาเลยนะคะ เย็นมาก ด้านซ้ายนี่ก็คือหน้าผา ว้ายโอ้ยตายละตายละโอ้ยคนเอ้ยคนมา แบบทางเล็กๆฝนตกก็จะลื่นนิดหน่อย ต้องระวัง มองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ ฝนตกหนักมาก ไม่มีวี่แววว่าจะหยุดเลยนะคะ หนาวมากเลย โอเคเราก็ต้องมา จับลาลง ว้ายเชี่ย It's okay, let's go.
I'm okay. I don't want to นอนข้างหน้าเดี๋ยวก็จะ
โคตรน่ากลัว คือตกไปนี่คือ เหลือแต่ชื่อนะคะ โอ้น่ากลัวมาก
Oh, you wear long pants. You make run with ball. Come on, come on,
I'm coming.
Come on.
I'm coming to you. ค่ะถึงยอดดอยมดแล้วนะคะ
ดอยแล้วค่ะ ลงอย่างเดียวแล้วค่ะ ลงสุด
สวยมาก ตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้วนะคะ เราก็จากเมื่อกี้ที่เราขึ้นยอดดอยมดแล้วเราก็จะ downhill ยาวๆนะคะ ไปที่จุด CP เราจะไปให้ถึงที่นั่นก่อนเที่ยงนะคะ เพราะว่าจะได้ทัน cut off ตอนนี้ก็ 10 โมง สวยมากนะคะ
มากันแล้วเหรอ มุมเมื่อกี้อะโคตรสวยอ่ะ
นี่มัน Mountain Climber ชัดๆ
A little longer than a few minutes later.
นี่นะคะก็มีผลไม้
มีผัดซีอิ๊วครับ
แล้วก็
ขนมหวาน
อันนี้
หยิบได้เลยค่ะ
หยิบได้เลยใช่ไหมคะ เอาตะเกียบตรงไหนเอ่ย
ตะเกียบตรงข้ามเลยค่ะ
ค่ะผัดซีอิ๊วนะคะนี่แล้วก็มีเครื่องปรุง ตอนนี้ก็กินข้าวกันก่อน ผัดซีอิ๊วงานนี้อาหารโอเค
A little longer than a few minutes later.
ตอนนี้แดดเริ่มออกแล้วค่ะ คือร่างกายต้องปรับสภาพ หมาเห่าค่ะ กลัวหมาไล่มากเลย ตอนนี้ก็เดินทางมาเกือบ8 ชั่วโมงแล้วนะคะ ไปเรื่อยๆ จบเป็นพอ อีก5 โลนะคะ เราก็จะไปที่ finish line ตอนนี้ก็ อยู่คนเดียว อีก5 กิโลก็downhill ยาวๆแล้วแหละ เดี๋ยวเจอกันที่ finish line นะคะ วันนี้เป็นวันที่รู้สึกว่ามันยาวนานมากๆเลยอะคือระยะมันก็ไม่ได้ไกลนะ แต่ โอ้ ยาวนานจริงๆ ตอนนี้ก็กำลังจะ 37 โลแล้วนะคะ ยังไม่มีวี่แววว่าจะออกไปเลยอะ <laughs> ระยะคุณหลอกดาวอีกแล้วหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย ลุยน้ำหรือเปล่า ทางไปทางโน้นเหรอ แล้วไปขึ้นตรงไหนอ่ะ อ๋อ ขึ้นตรงโน้น โอ้ย สุดท้ายต้องลุยน้ำอีก โอ้ยไม่หลงหรอก โอ้ยแต่ละต้องลุยไปเลยเหรอ ไปข้างๆได้ปะโอ้ย อันนี้คือต้องลุยไปอย่างนี้เลยนะคะว้าย โอ้ยเชี่ย ลูก จะต้องลุยไปทางไหน เร็ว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  โอ้ย ขอบคุณค่ะ
เลยนะครับ อ้าวสวัสดีด้วย เอาไปไหนกันมา ไปไหนกันมา ทุกท่านชายแดนมา วิ่งมาเลยฮะตามแนวต้นซากุระนะครับผม มี DNF ไหมครับ ไม่มีครับไม่มี
ถึงแล้วนะคะ
มาแล้วนะครับครูเมย์
โอ้โหอันนี้ต้องลุกมาเชียร์เลยครับ B229 อีกนิดเดียวครับตรงกลางเลยฮะตรงกลาง สุดยอดครับ
มาแล้วมาแล้ว
สุดยอด สุดยอดฮะ รับเสื้อด้วยนะครับพี่รับเสื้อด้วย
ว้าวไปฟังหน่อย
อีกท่านนะสุภาพสตรีนะครับผม